กลับสู่แหล่งข่าวชาวใต้ช่วงจับกระแสใต้นะครับต่อเช้าในยี่สิบหกมิถุนายนนะครับเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกเลยนะครับซึ่งกำหนดเพื่อให้คนในโลกเนี่ยได้ตระหนักถึงความสำคัญของโทษและภัยของยาเสพติดนะครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้นะครับเรื่องปัญหายาเสพติดนะครับกับท่านผู้อำนวยการปปสภาคแปดกับท่านโชติพันธ์จุลเพชรครับผู้อำนวยการปปสภาคแปดรวมจับกระแสใต้ครับสวัสดีครับท่านพ่อครับสวัสดีครับ
ค่ะ อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ต้อนรับสู่แหล่งข่าวชาวใต้นะครับท่านครับต่อเช้าเลยนะ
ครับ
วันต่อต้านยาเสพติดโลกครับความสำคัญของวันนี้เป็นเรื่องกับท่านพ่อครับ
คือความจริงวันต่อต้านยาเสพติดโลกนี่คือวันที่ยี่สิบหก มิถุนายนของทุกปีครับ
ครับ
แล้วก็คนที่กำหนดมาก็คือ ยู เอ็น โอ ดี ซี
ค่ะ
ก็คือสำนักงานควบคุมยาเสพติดแห่งสหประชาชาตินะครับเขากำหนดขึ้นมากำหนดใน
อืม
เพื่อป้องกันยาเสพติดรณรงค์ต่อต้านนะครับ วัตถุประสงค์หลักใหญ่ๆก็คือรณรงค์ต่อต้านใน
ค่ะ
ให้คนมารวมกันช่วยแต่ว่าก็จะทำให้ถูกภาคส่วน
อืม
โดยเฉพาะหน่วยราชการเนี่ยจะมาช่วยกันจัดกิจกรรม ซึ่งในภาคแปดเนี่ยจะมีทุกจังหวัดจัดวันเดียวกันหมดเลย
ค่ะ
อืม
สุราษฎร์ก็จัด คอนก็จัดนะครับ ซึ่งซึ่งผมก็จะส่งเจ้าหน้าที่ของปปชเนี่ยถูกถูกไปรวมทุกจังหวัดเลย
อื
ค่ะ
โดยเฉพาะพอส่วน
ม
ตัวผมเองก็จะไปรวมที่นครศรีธรรมราชนะครับเพราะว่าปัจจุบันนครศรีธรรมราชเนี่ยเป็น
ครับ
พื้นที่สำคัญในที่ช่องจังหวัดเร่งด่วนที่จะค้นหาผู้เทพผู้ติดให้ออกมาได้หมด
ค่ะ
หลักๆสำคัญของวันวันต่อเช้านี่ก็คือการเน้นรณรงค์
ค่ะ
ประชาสัมพันธ์การป้องกันนะครับ
อืม
อืมค่ะ
ครับภาคแปดเรามีกี่จังหวัดครับ
ภาคแปดมีเจ็ดจังหวัดนะครับ
เจ็ดจังหวัดนะครับ
ครับ
อืมค่ะ
กระจายหมดเลยนะครับพวกนี้
กระจายหมดเลยครับ
ค่ะแล้วก็เมื่อที่ท่านผอได้บอกนะคะว่าเรามีการจัดกิจกรรมทางภาคแปดเลย
ครับ
มีอะไรกันบ้างคะเช้านี้
การกิจกรรมก็จะมีพิธีประกาศสาบานตนเชิญชวนให้แต่งใส่ชุดขาว
ค่ะ
ครับ
อืม
การประกาศกันแต่จริงๆคือมันทุกปีมันจะมีมอบ เกียรติบัตร ผู้ที่มีการแก้ไขปัญหายาเสพติดดีเด่น
อืม
แต่ว่าปีนี้เนี่ยสำนักงานวชจัดวันที่ยี่สิบเจ็ด
อืม
ซึ่งจะมีบุคคลที่ว่าได้รับ วุฒิบัตรเนี่ยเป็นผู้ผู้ประกาศผู้ทำงานด้านยาเสพติดดีเด่น
อืม
ค่ะ
จะมีทางภาครัฐภาคเอกชน ของภาครัฐก็มีหลาย
อืม
อืม
คนนะครับ
ค่ะ
ทางทางภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็จะเดินทางไปรับประกาศนียบัตรที่ทำเนียบรัฐบาล
ค่ะ
วันที่ยี่สิบเจ็ดแต่ในข้องวันพรุ่งนี้เองก็จะมีการ
อืม
ประชุมรณรงค์กันหลักๆเนี่ยครับจะมี
อืม
ข้าการมารวมกันประชาชนมารวมกันน้องๆนักศึกษาเด็กๆ
ค่ะ อ๋อมีเด็กๆด้วย
ด้วย
สายครับห้องโรงเรียนด้วยปนี้คล้ายๆกับเมื่อที่ในป่าทุกปีจะจัดปนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับนี่คือในส่วนกิจกรรมนะครับแต่เรามาพูดถึงสถานการณ์ปัญหายาเสพติดในประเทศและก็ในภาคแปดกันบ้างครับ
อืม
คือปัญหายาเสพติดในประเทศเนี่ยทุกวันนี้ถ้าว่าปัญหาหลักก็คือเราพบกับยาบ้าเป็นปัญหาหลักของประเทศมันผลิตในประเทศเพื่อนบ้าน
อืม ครับ
ค่ะ
แล้วก็เอาข้าวมาใช้ในไทย มากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือมีการใช้ยาบ้า ตัวอื่นก็มีจ่ายมั่งแต่ไม่เยอะพวกไอ้พวกนี้ครับพวกคีตามีนได้ แต่ที่จ่ายมากที่สุดก็คือตัวยาบ้าในทางประเทศและคนที่จ่ายก็คือเป็นกลุ่มเด็ก
อืม
ส่วนใหญ่แล้วคือเยาวชนนอกสถานศึกษาครับคนที่ว่าไม่จบการศึกษาคนที่ออกกลางคัน
ค่ะ อืม
คนที่แต่ว่าในสถานศึกษาเองเนี่ยหน่อย
อืม
ปัญหายาเสพติดนี่น้อยมากเลยในโรงเรียนได้นี่ที่มีคนโอ้ยเด็กนักเรียนเสพ น้อยน้อยมากน้อยน้อยจนว่าเป็นหนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้ปะเนี่ยคือ
ครับ
ค่ะ
ไม่ไม่ได้มาก
อืม
แต่ถ้าว่ากลุ่มที่มากสุดคือกลุ่มที่ออกการศึกษาใช่กับกลุ่มที่
รุดไปแล้วอืม
อืม
รับไปแล้วกลุ่มนี้ส่วนใหญ่ก็อยู่ในกลุ่มประพฤติมั่ง
ค่ะ
อ่าอยู่ในถ้าถ้าอยู่ในท่าบินนี่ไม่มีปัญหาแต่ถ้าอยู่ในการคุมประพฤติพอเขาอยู่ข้างนอก
อืม อืม
ค่ะ
คือมีการติดตามอย่างเดียวครับ
อืม
แต่ในในส่วนของภาคแปดนี่ก็คล้ายกัน
ครับ
ปัญหาหลักก็คือยังเป็นยาบ้าอยู่เหมือนเหมือนเดิมครับ
อืม
ครับ
ค่ะทีนี้ค่ะในเรื่องของการทางป้องกันแล้วก็ปราบปรามในช่วงที่ผ่านมาค่ะภาคแปดดำเนินการผันพือมั้งค่ะ
ก็คือดำเนินการไล่ยางครับสิ่งสำคัญก็คือรวมกับภาคประชาชนรวมกับหน่วยงานราชการนะครับหน่วยงานราชการที่สำคัญที่สุดก็คือในการป้องกันและปราบปรามก็คือฝ่ายปกครอง
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
ตำรวจ
ค่ะ
คือผู้ว่าการจังหวัดผู้การจังหวัด
ครับ
แล้วก็สาธารณสุขเพราะสาธารณสุขนี่มีมีหน้าที่หลักในการบำบัดรักษาแล้วครับแล้วก็ภาคประชาชนก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ภาคแปดเองเนี่ยได้กำหนดเครือข่ายได้สำคัญไว้หกสิบเป้าหมาย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็นำเดินไปไปมาร์กแหละได้มาร์กก็คือไม่ต้องว่าเครือข่ายได้สำคัญเป็นเครือข่ายที่ เอายามาค่ายในพื้นที่เป็นเจ้าของยาเป็นเจ้าของเงิน เป็นคนดำเนินการให้มีการไปห้าคนไปค้นยามาจากภาคเหนือ จากภาคกลาง
ค่ะ
ลงมาในพื้นที่ของเราครับ
อืม
ซึ่งส่วนนี้จะดำเนินการส่วนใหญ่กับกลุ่มนี้ กับอีกกลุ่มหนึ่งที่ว่าเน้นมากๆก็คือผู้ค้ารายย่อย
ค่ะ
ในพื้นที่ครับ คือยานี้ถ้าสมมติไม่มีนักค้ารายย่อยในพื้นที่เนี่ย
อืมข่าวถึงยาสักนิดแล้วนะ
ก็ไม่ไปถึงไม่ไปถึงคนเสพ
อืม
อืม
นะ
ครับผม
ซึ่งสำคัญในนี้ก็รวมกับตำรวจทุกจังหวัดเลยกับผู้การกับปฏิบัติการอยู่เรื่อยๆต่อเช้าก็มีปฏิบัติการ ช่วงเช้าเนี่ยจะเป็นการ เขาเรียกว่าโครงการเด็ดปีกผู้ค้ารายย่อย
อืม
ทีนี้ซึ่งซึ่งจริงๆเราก็คือโดยเฉพาะการโรงเรียนประชาชนถ้าโรงเรียนเข้ามาปุ๊บนี่เราก็จะไปทำการไปดำเนินการได้เลย
อืมครับผมอ่ะช่องทางโรงเรียนนี่นะครับท่านครับ
ตอนหนึ่งสามแปดกับ
หนึ่งสามแปดหกนะครับอ่า
ครับ
อืมถ้าใครพบเห็นก็คือโรงเรียน
หยุด
โรงเรียนได้เลยครับแล้วก็ตอนนี้ก็คือสำนักงานปปสนี่ได้
เบอร์นี้ได้เลย
แอปทางรัฐ
ค่ะ
มีสามารถโรงเรียนทางผ่านแอปทางรัฐได้เลยเ
โอ้
อ๋อ
ข้าไปปุ๊บมีปุ่มให้ให้สามารถโรงเรียนได้เลยครับ
สะดวก โรงเรียนได้เลยนะครับโอ้สะดวกนะครับ
ครับ
อืม
มาอีกหนึ่งเรื่องครับคือโครงการสร้างสัมพันธ์ผีนองอ่าน้องผีนะครับเสริมพลังต้านยาเสพติดอันนี้เป็นแบบโครงการ
ค่ะ ค่ะ
แต่นี้จริงๆก็คือเป็นโครงการของกรมคุมประพฤติครับ
นี้ ครับ
สำหรับบุคคลที่ว่าโทษคุมประพฤติโทษคุมประพฤตินี่คือภายใต้คำสั่งท่านแต่ที่ว่าเอาข้าวไปขังในคุกก็เปลี่ยนคำสั่งเป็นการคุมประพฤติการให้มาโยบานนี่แหละแต่ว่าต้องมีอะไรตัว
อืม
อืม
กับทางทางคุมประพฤติ
ค่ะ
ซึ่งคุมประพฤติก็จะมีโครงการจัดให้ให้สามารถดำรงชีพได้อยู่ในภาวะปกติเช่นว่าให้ช่องทางในการทำมาหากิน ให้มีสำนึกมากขึ้นโดยเฉพาะโครงการเศรษฐกิจพอเพียงอะไรแบบนี้ให้ไปทำแบบนี้แล้วก็ถ้าว่าไม่มีปัญหาได้ก็โยได้ปกติถ้ามีปัญหาหรือว่าตรวจแล้วพบสารเสพติดก็อาจจะเอามาค้าขาย
อืม ค่ะ
บำบัดไปเป็นช่วงๆที่วันหน้าวันได้ปะเนี่ย
อ๋อแต่อันนี้เรามีการตรวจสอบเหมือนกันใช่ไหมคะเพราะว่าผอบอกว่ากลุ่มนี้จะอยู่แค่บ้าน
อืม
จ่ายจ่ายครับกลุ่มนี้จะ
เราดูแลพันธุ์พืชนะ
ก็คือหมายถึงว่าคนโทษคุมประพฤติเนี่ย
อืม
เป็นคนเดียวว่ากลับไปใช้ชีวิตอยู่บ้านเพียงแต่ว่าต้องมารายงานตัวแล้วก็คุมประพฤติเนี่ยพระเจ้าวันนี้คุมเขาจะติดตามตัวอยู่ตลอด
อ๋อ
ก็
อืม
อืม
คือติดตามทุกเดือนหรือให้มารายงานตัวเดือนหนึ่งมารายงานตัวต่อท่านมั้งถ้าว่ามารายงานตัวแล้วพบว่ายังมีการใช้เสพติดก็คือ
ครับ
อืม
ท่านอาจจะสั่งเปลี่ยนโทษจาก คุมประพฤติ
คุมเป็นเป็น
ไปเป็นจำคุก
อื
จำคุกนะ
นะซึ่งส่วนใหญ่ส่วน
ม
โอ้
ใหญ่คนทุกคนก็จะจะกลัว
กลัว
กลัว
ค่ะ
ข้อนี้
ท่านจะเปลี่ยนโทษ
อืมค่ะ
อ่านะครับอ่ะมาเรื่องของเยาวชนกันบ้างครับครับการป้องกันใน
อืม
ครับ
เยาวชนปัจจุบัน
เยาวชนนี่คือจริงๆเน้นเน้นมากเลยเพราะว่าเป็นเป็นกลุ่มที่มีปัญหาดีด้วยคือกลุ่มเยาวชนนะครับปัญหาของยาเสพติดแต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งถ้ากลุ่มผู้ใช้แรงงานได้ไหมมันเป็นอีกส่วนหนึ่ง
อืม ค่ะ
อืม
ก็ไม่ไม่ไม่ใช่ปัญหามากแต่ปัญหาเยาวชนก็คือจ่ายเพราะความคึกคะนอง
อืม
จ่ายเพราะว่าเพื่อนชวนไปมั่งแต่ว่าปัญหาสำคัญที่พบมานี่ก็คือ เกิดจากปัญหาอื่นๆเป็นหลักเช่นปัญหาครอบครัวครอบครัวแตกแยกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วประมาณ
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะมาจากปัญหาครอบครัวปัญหาเศรษฐกิจ
อืม
อืม
ทำให้น้องๆพวกนี้
ค่ะ
เข้าไปมั่วสุมยาเสพติดแต่ถ้าเราเรียนในโรงเรียนเนี่ยถ้าคนกลุ่มที่อยู่ในระบบการศึกษา ไม่มีปัญหาหน่อยหน่อยมากแต่พอ
อืม
อืม
ออกจากระบบซึ่งกับพอปก็มีได้กลุ่มอยู่แต่ว่าเรียนไม่จบมสาม
ค่ะ
ออกก่อนอันนี้ครับเรียนไม่จบมหก
อืม
ถึงกลุ่มนี้จะไปเป็นกลุ่มที่เป็นเยาวชนซึ่งการเลยต้องเข้าไปห้ากลุ่มนี้มากๆพอเท่ากันเน้นว่าทำหรือเข้าถึงในกลุ่มเปราะบางกลุ่มที่ว่ามีปัญหา
ค่ะ
พอกลุ่มรักในโรงเรียนอย่างกลุ่มในโรงเรียนโรงเรียนเขาจัดการดีอยู่แล้วผมเชื่อโรงเรียนนี่จัดการได้ดีมาก
อืม
ที่คนว่ามีการเทพยาในโรงเรียนได้ปะนี่น้อยน้อยถ้าเราไปสัมผัสแล้วเราจะน้อยมาก
ค่ะ อืม
แต่แต่กลุ่มเยาวชนนอกสถานศึกษาเนี่ยมันมันควบคุมยาก
อืม
ค่ะ
ครับผม
อืมนะคะ
อ่าแล้วครับ
อ่ะแล้วก็ทีนี้ค่ะเวลาเรามีการจับกลุ่มเกิดขึ้นเนี่ยนอกจากจะในเรื่องของเครือข่ายจัดการกันไปแล้วเนี่ยทรัพย์สินที่ว่าทางเราได้ยึดมาได้เนี่ยค่ะเป็นผันพรื้มากค่ะตอนนี้
การการส่วนใหญ่ในการยึดจับที่นี่คือเป็นสิ่งที่เน้นมากที่สุดเลยครับเพราะว่าเป็นการทำลาย
ค่ะ
เครือข่ายนาคายาเสพติดตอนนี้ปากเป็ดยึดทรัพย์ได้ประมาณที่ร้อยสามสิบเอ็ดล้านของโครงการปากเป็ดเองเฉพาะปากเป็ดนะครับ
ค่ะ
ทรัพย์สินนี้ก็คือเมื่อเมื่อตกเป็นของกองทุนแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์อะไรอย่างแต่ว่าเน้นก็คือ การยึดทรัพย์สินนี้ส่วนใหญ่ไม่ถึงว่าถ้าเราจับปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ได้ทรัพย์สินทันที
อืม ครับ
อืม
ต้องไปสืบสวนไปขยายผลื
อ ม
อย่างถ้าจับมือคนมาเนี่ยบางทีเขาก็ไม่มีทรัพย์สินได้มาเท่าใด
อืม
ค่ะ
เมื่อแต่ว่าถ้าว่าเราไปสืบสวนขยายผล
ต้องเศร้าไปนู่นแล้วนะคะ
อ่าต้องทราบไปกันทราบหมายถึงว่าใครเป็นเจ้าของ
ทราบไปเลย ครับ
ยาใครเป็นตัวการ มีทรัพย์สินแต่ได้แล่บัญชีแล่หลายอย่างก็คือไม่ถึงว่าจริงๆเราอีบอกไปต่างผู้ค้าต่างไล่
อืม
โอกาสแต่ว่าถ้าถูกจับแล้วคุณจะถูกตรวจสอบหมดเลยต่างทรัพย์สินตรวจสอบบัญชีธนาคารได้บ่เนี่ยมันกระจายเป็นวิธีการจ่ายอยู่
อืม
อืม
ซึ่งก็คือถ้าว่าคุมไหมมัน
ครับ
ค่ะ
ก็ไม่คุมกับการดำเนินครับ
ไม่คุ้ม
คือเขาก็ไม่ได้แย้งนะว่าตังนี่ได้มาจากค่ายาตังนี่
อ่า
เออ
ไปค่าย
จ่ายจ่าย
หยุด
เรียนได้บันนี้
จ่ายมันก็ช่วยแต่ว่าจริงๆแล้วพอท่อกระจายความสำคัญว่าถ้าทรัพย์ได้แต่ว่าไม่เกี่ยวกับการขายยาเสพติดไม่ใช่เป็นทรัพย์ที่เกี่ยวกับยาเสพติดเป็นของคนอื่นมันนี่ก็
ก็หยุดทั้งแมท อืม
เป็น
อ๋อ
สามารถมาชี้แจงได้แล้วเราก็
ยังไง
ค่ะ
คืน
อ่า
ส่วนใหญ่ถ้าพิสูจน์ได้แล้วว่าไม่มีเกี่ยวข้องยาเสพติดก็คืนให้เจ้าทรัพย์
อืม อืม
เอาละกลับมาอีกหนึ่งเรื่องครับเมื่อได้แต่ว่านี้ทางรัฐบาลเองนะประกาศเรื่องของกัญชาขึ้นมาครับ
ค่ะ
ครับ
ประกาศนี้เป็นเรื่องครับท่านครับ
คือประกาศนี้จริงๆเป็นประกาศกระทรวงสาธารณสุขกับเรื่องสมุนไพรควบคุมแล้วก็มีวงเล็บกัญชาพอพอสองพันห้าร้อยหกสิบแปดถ้าว่าประกาศนี้คือไม่ไม่ไม่จะกัญชาที่จริงๆกัญชาแต่เดิมมันก็ไม่ได้เท่ดีอยู่แล้ว
อืมอืม
คือหลังหลังจาก ออกจากยาเสพติดเนี่ยก็ยังมีพบที่ควบคุมอยู่แต่ว่าประกาศฉบับนี้ก็คือมีการควบคุมที่ให้เข้มงวดมากขึ้น
อืม
เช่นว่าถ้าใครค่ายใครส่งออก
ครับ
ใครวิจัยมันนี่ก็ต้องขออนุญาตจากกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
ครับ
คือหมายถึงว่าทุกกรณีที่มีการจำหน่ายเนี่ยต้องขออนุญาตหมดต่อไปนี้หมายถึงว่า
อืม อ๋อ
แอบค่ายเปิดค่ายได้แบบนี้ก็ไม่ได้
โอเคตั้งเป็นร้านเป็นอะไรเนี่ย
อ่าถ้าไม่ได้รับอนุญาตก็ถือว่ามีความผิด
อ๋อ
อ๋อ
แต่ว่าไม่ถึงว่าประกาศฉบับนี้ก็มาเน้นย้ำให้มากขึ้นว่าเนี่ยไม่ไม่ใช่ว่า
คือ อืม
ทุกคนนี้สามารถเอามาค่ายได้ใครก็ค่ายได้ต้องไปขออนุญาตก่อน แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือ
อืม
สำหรับคนที่แพทย์สั่งแบบนี้ถ้าว่าภายใต้การสั่งของแพทย์สถานที่ก็จงได้รับอนุญาตในด้านที่ค่าย
อืม
อืม
ซึ่งของเดิมก็ขายขายกันแต่ว่ามีความเข้มงวดมากขึ้นแล้วก็ห้ามค่ายในด้านที่ที่ใกล้เคียงท่านศึกษาได้แบบนี้ครับ
อืม ค่ะ
ครับการ
คือคือมากขึ้น
อืม
ใช้นะครับการใช้
การใช้ก็เหมือนกันก็ไม่ไม่ถึงว่า สมมติว่าถ้าในท่านนั้นเปิดค่ายได้ป่ะนี่การจ่ายก็คือเน้นจ่ายเพื่อทางการแพทย์เป็นหลักนะครับ
อ๋อ
อืม
คือไม่ไม่ได้เน้นว่าเพื่อท่านธนาคารแต่ว่าไม่ไม่ไม่ความว่าประกาศฉบับนี้ยังไม่ได้ว่ากัญชานี้เป็นยาเสพติด
อืม อ่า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 ครับ
เป็นเป็นสมุนไพรควบคุม
อืม
แต่ว่าควบคุมเข้มงวดมากขึ้น
เข้มงวดมากว่าเดิม
อืม
อ่าครับ
ครับผมแต่แต่ว่ามีหนึ่งเรื่องในโลกโซเชียลคือว่าเขาบอกกระถมด้วย
อืมอัน
ไม่ไม่กระท่อมไม่เกี่ยวกับ
ไม่เกี่ยวนะครับ
ไม่เกี่ยวนะ
กับประกาศฉบับนี้จะบอกกัญชา
อ่า
วงเล็บกัญชามาเลยเนี่ยเรื่องสมุนไพรควบคุมวงเล็บคือกัญชา
แล้วก็ตอนนี้มีประกาศเขตฉบับเดียว
อืม
อ่าเขตฉบับเดียวฉบับนี้ที่ออกมาครับส่วนส่วนตอมไม่เกี่ยว
อ่าพี่น้องได้บายใจกันได้นะครับหลายคน อ๋อแต่ว่าหลายคนว่าโอ้ตกใจกันนะครับว่าถมกันอ่าไม่ได้แล้ว
ตอมไม่เกี่ยว
อ่า
เอาไม่ได้ไม่ไม่เกี่ยวกับไม่เกี่ยวตอมอย่างอย่างอย่างดำเนินการไปตามรูปแบบเดิมก็คือมีภาวะพืชกระท่อมอยู่แล้วครับ
ไม่เกี่ยวนะครับอ่า
ค่ะอ่ะ
อ่านะครับ
จะได้กระจ่างแจ้งกันไปนะคะในเรื่องของเมื่อคืนนี้นะอ่ะสุดท้ายค่ะให้ท่านได้เชิญชวนพี่น้อง
อืม
เดี๋ยว
ประชาชนอ้าว
อ่าผมมีสัมพันธ์ไอ้ประชาสัมพันธ์เนี้ยทุดท้าย
อ่า
อ่าอ่า
นี้
ได้ค่ะเชิญ
ครับครับ
คือพอดีสมาบอท่อในจัดโครงการสื่อสารสร้างท่านรู้เต่าทันยาบา
เลยค่ะ
ครับ
Be Smart Say No to Drug Content ซีซั่นช่องนะครับ
ค่ะ
เชิญเชิญน้องๆเยาวชนที่อยู่ในมัธยมต้นมัธยมปลายหรือว่าปวชเนี่ยครับ
ค่ะ
จัดเป็นทีมทีมละสองถึงห้าคนทำคลิป TikTok ความยาวไม่เกินสองนาที
ครับ
ส่งประกวดนะครับถึงมีเงินรางวัลที่พกล้านบาท
โอ้
โอ้
อันเนี้ยเป็นรางวัลที่ที่ใหญ่มากแล้วก็คนที่ได้ที่หนึ่งเนี่ยทางเลขาธิการปปชนะครับ พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญเนี่ยจะ ให้ไปรวมกับที่ไปเขาเรียกว่าไปอยู่ประชุมที่ ยู เอ็น โอ ดี ซี ไปอังกฤษนะครับไป
อืม
ซี เอ็น ดี
ครับ
อ่า ซี เอ็น ดี ที่เวียนนา
ค่ะ
เนี่ยรุ่นที่ผ่านมานี่มีน้องๆก็ได้ไปแล้วเขาเขาชอบใจมากประทับใจที่สุดในชีวิตเลยมาออกรายการดูไล่ๆ
อืม
อืม
รายการเนี่ยก็เชิญชวนน้องๆ
ค่ะ
เนี่ย
อืม
ทางทางภาคแปดและทุกๆแห่งที่ว่าโรนะคือโยด้านศึกษากับช่องทีมหนึ่งช่องหนึ่งห้าคน
ค่ะ ค่ะ
อืม
ทำคลิป TikTok เนี่ยทำในใน
อืมประกวดนะครับ
ครับทำควบประกอบแต่มันมันจะมีคอนเทนต์อยู่แล้วไปเปิดดูในเว็บปปชได้ว่า
อืม
อ่า
อ่าไปแล้วในเว็บไซต์ข้อมูล
แล้วกันครับ
อ่าครับปปทนะครับนะ
ทางแมทนะคะ
ครับ
อืม
เอาวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านจุดพันธ์จุลเพชรนะครับผู้อำนวยการปปทภาคแปดที่มาให้ข้อมูลดีๆครับขอบคุณครับท่านพ่อครับ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบพระคุณค่ะ อ่าตอนนี้เวลาของรายการก็แมทลงแล้วค่ะ วันนี้เราทั้งสามคนแล้วก็ทีมงานของ NBT ภาคใต้ต้องลาคุณผู้ชมกันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ